สวัสดีนะครับทุกท่าน ผม ArjarnSek นะครับ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางนะฮะวันนี้เป็นเรื่องของสหรัฐนะครับในบ้านตัวเองสหรัฐเจอหนักนะครับเมื่อผู้ประท้วงสงครามนะหยุดยิงในกาซาต่อต้านคัดค้านนะครับการให้ถ้อยแถลงของบิงเคลนนะครับต่อคองเกรส บรรดาผู้ต่อต้านสงครามนะครับได้ขัดจังหวะนะการรับฟังหนึ่งของคองเกรสนะครับในวอชิงตัน สิ่งนี้นะครับในขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับได้ให้ถ้อยแถลงต่อคณะกรรมการความเหมาะสมนะครับของสมาชิกวุฒิสภา พวกเขาได้ประณามสหรัฐนะสำหรับการหนุนหลังนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับต่อชาวปาเลสไตน์ในกาซา ในขณะที่นะครับการรับฟังเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นนะบรรดากลุ่มต่อต้านสงครามต่างๆนะครับได้ยกมือที่เปื้อนสีแดงขึ้นในอากาศนะครับ พวกเขาได้ตะโกนคำขวัญนะอย่างเช่น หยุดยิงเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็ยุตินะการจัดหาทุนนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ตำรวจสหรัฐนะครับประจำสภานะได้นำบรรดาผู้ประท้วงต่างๆนี่ออกไปจากห้องนั้นนะครับในเวลาต่อมา โดยบรรดาผู้ประท้วงต่างๆนั้นนะครับ มาในขณะที่นะสองที่ปรึกษาระดับสูงนะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้ร้องขอต่อบรรดาผู้ตรากฎหมายสหรัฐนะที่จะจัดหาหลายพันล้านดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นนะครับให้แก่อิสราเอล ทีมบริหารไบเดนนะครับนะได้แสวงหานะครับนะราว160,000 ล้านดอลลาร์นะครับเพื่อที่จะจัดหาทุนนะแก่แผนต่างๆนะสำหรับยูเครนและอิสราเอลนะครับมันข่าวชิ้นนี้นะครับก็แปลมาแล้วกันนะเห็นนะครับว่าสภาวะการขณะนี้นะครับมันก็มีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะกับทางรัฐบาลสหรัฐนะซึ่งสนับสนุนมติของสหประชาชาตินะครับในการหยุดยิงในกาซาแล้วก็ส่งเสียงนะในการประชุมนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ